เอาละครับ จบสวยอีกแล้วนะครับผมอ่าวันนี้พาเพื่อนๆชม อีซูซุคาเมโอครับผม จัดทรงใหม่อีกแล้วครับอ่าไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดเลยคันนี้นะครับผม คันนี้ทำความสูงที่ สี่ นิ้วครับ เป็นคอม้าของเราเองแฮนด์เมดออฟโรดครับผม จัดทรงด้วย ชุด ข้างหน้าเป็นคอม้า สี่ นิ้วครับอ่าข้างหลัง ใช้วิธีแหนบเทิร์นเพลาแล้วดัดแหนบลงนะฮะ จัด ความสูงข้างหลังหานะครับโอ้ย ดูหน่อยอุ้ยนายแบบของผมไม่ค่อยสบายครับ วันนี้หยุดไม่ไปโรงเรียนครับ เอาเอาหันหน้ามาว้ยดู เออ ดูครับ ยางที่เหมาะสมและลงตัวนะครับ เป็น สองหกห้าทับเจ็ดห้าเอ้ทับ เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ ก็จะลงเลยนะครับ อ่า นะครับ เพื่อนๆชมที่รอบๆตัวรถกันก่อนครับ หรือไม่ ถ้าเป็นขอบ สิบห้า ก็เท่ากับยางเบอร์ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็จะหล่อแล้วลงเลยนะครับ อืม นะครับ เพื่อนๆชมที่มุม camber ครับ การตั้งศูนย์นี่ง่ายลงตัวนะครับ feeling ขับดีเยี่ยมนะครับ อืม นะครับ โอเค นะครับ หล่ออยู่แล้ว เอา ดูเนื้องานครับว่าได้อะไรบ้างครับเพื่อนๆวันนี้ อ่า นะฮะชุดคอม้านี้ก็คงความหนาเช่นเดิมนะครับคันนี้เปลี่ยนโช้คอัพหน้าด้วยนะครับ เป็น อืมมอนโรครับข้างหน้า นะชุดคอม้านี่หนาเป็น หนามากนะครับ มั่นใจในการใช้งานเต็มที่นะครับ อืม นะครับ มีสายอ่อนเบรกหน้าด้วยนะครับ ลง อ่านะครับ ชุดหน้าซ้ายขวานะครับ แข็งแรงเลย นะครับ ชุดจานเบรก อ่ากระบังลมยังอยู่เช่นเดิมนะครับ ยังใช้อยู่นะครับ อืม ดูเนื้องานข้างหลังกันครับ ข้างหลังใช้ มีอะแดปเตอร์เพลากลางครับ แล้วก็ชุดประกบเทิร์นเพลาเช่นเดิมนะครับ จับขันน็อตด้วยนะครับ เอ่อ จับขันน็อตไม่ต้องดัดแปลงตัวรถเลยนะครับ อืม อันนี้จัดทรงด้วยวิธีการดัดแหนบลงสองนิ้วนะครับ อืม อ่าโช้คอัพได้เป็น monotube Profender ครับ ครับเนิบเนิบเลย โอเคมาเลย ขอบคุณครับเลย